สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเสื้อแดงทุกคน บางคนก็ต้องคิดว่าฝรั่งหลงทางอีกแล้ว แต่ฝรั่งคนนี้ เขาไม่หลงทางหรอก ผมตั้งใจมาเยี่ยมคนเสื้อแดง ที่ต้องการ democracy คนเสื้อแดงที่มาเป็นเดือน ผมเคารพทุกคนที่ผมเห็น วันนี้ตอนนี้ บางคนที่มาจากที่ไกล เขาไม่ได้ทำงานตั้งนานแล้ว แต่เขายังอยู่ เพราะว่าเขาต้องการ democracy democracy ที่เป็นของพวกเขาแล้วก็แล้วก็ทุกคนในประเทศไทย ในโลก ของเรา มีหลายประเทศ ที่มีปัญหาเหมือนเรา แต่ บังเอิญ บางประเทศเขาสู้ผิด เขาใช้ความรุนแรง แต่ที่เมืองไทย คนที่ใช้ความรุนแรง คือรัฐบาลประชาธิปัตย์ เขาสร้างปัญหาแล้วโทษคนเสื้อแดง ขอโทษครับที่ไม่ได้ใช้เสื้อเสื้อแดงวันนี้แต่ เพิ่งเพิ่งมาจากทำงาน ผมเป็นคนที่โชคดีมากนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมเกิดในประเทศที่มีเดโมคราซีที่แท้จริงอยู่แล้ว ประเทศของผมมีเดโมคราซีตั้งนานแล้ว ก่อนที่ก่อนที่ผมเกิดอีก แล้วมันเป็น มันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้อย่างไร ประเทศอังกฤษอเมริกาเยอรมันฝรั่งเศส เขาได้เดโมคราซีได้อย่างไร เขาได้เพราะว่าเขาทำเหมือนเราวันนี้เมื่อก่อน เขาไม่เขาไม่ยอมโดนหลอกจากรัฐบาล คนแบบคนเสื้อแดงที่อยู่ที่นี้วันนี้เป็นอัศวินม้าขาว ผมอยากจะพูดกับคนที่ยังไม่ใช่เสื้อแดงว่าคุณทักษิณช่วยทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงในในเรื่องธุรกิจและเทคโนโลยีด้วย นายกนายกคนอื่นไม่รู้จักหรอก แต่ว่ารู้สึกว่านายกอภิสิทธิ์เขากำลังจะดังเหมือนกัน เอ่อแป๊บนึงนะครับ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษ Uh, I'm not a politician. I'm not a journalist. I'm not a human rights activist. And I've not been paid to come here today. I'm, I'm an English teacher with hope for democracy. Thailand needs the world to know that they are being deceived and lied to. Thailand needs help from other nations to spread word of the lies being told by the Thai government, Prachatipat. The Thai Red Shirts have uncovered the lies made by the government, but few are helping to report these lies. Therefore, a proportion of the country don't even know that they are being lied to and are against the Red Shirts. Thai T V is just playing the normal soaps and game shows. Should they not be covering this? Yes, they should the truth. The media might report that there's thirty thousand red shirt protesters, but there's actually three hundred thousand or even more here today. The government reports that the red shirts are causing problems and sparking violence, but it is in fact the government themselves trying to build hatred to the red shirts. This is wrong. Can you remember at the airport a couple of years ago when the yellow shirt protesters overthrew the government with a protest lasting a week of about ten thousand protesters?
This government, Prachatipat, they won't move after a month with numbers reaching five hundred thousand. And that's without mentioning all the red shirt supporters all over Thailand. So why is this government so stubborn? Because they know that the second that they step down, they could go to prison for corruption and murder. Therefore, they have a lot to lose by stepping down. Abhisit has said that he's willing to step down at the end of this year. Why so long? Why not now? It's so he can fiddle the budget and give the military more power than they have already before he goes. สิ่งสุดท้ายครับ หลังจากสงกรานต์ผมน่าจะไม่มีงานทำแล้วนะครับ รู้สึกว่าในโรงเรียนผมเขาเป็นเสือเหลืองบ้าง ผมจะต้องโดนไล่ออกแน่ๆถ้ามีโรงเรียนในกรุงเทพที่เป็นเสือแดงช่วยหางานให้หน่อยผมไม่ต้องการเงินเงินเดือนสูง แค่เท่าเงินเดือนอภิสิทธิ์คนเสื้อแดงครับ อย่าไปว่าคนเสื้อเหลืองโง่นะครับ เขายังไม่เข้าใจความจริง ขอบคุณครับ
มิสเตอร์แดนครับพี่น้องที่เคารพตบมือหน่อยครับชัยโยโห่ร้องให้กำลังใจหน่อยครับเขาเป็นชาวอังกฤษมาทำหนังสือเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่สิบกว่าปีในเมืองไทยสิบปีที่ว่านั้นสามสี่ปีในหนึ่งในที่เขาอยู่นั้นในขณะที่เขามาอยู่นั้นในช่วงหนึ่งท่านทักษิณชินวัตรเคยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเขาได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดและก็มีความที่ความสุขที่สุดในขณะที่ท่านทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี